บทที่สามสิบสี่ ที่ลั่วหยางกินเนื้อกระต่าย ฉันต้องยอมรับแม้จะเป็นเรื่องที่น่าละอายที่จะต้องพูดถึงฉากที่บ้านของหวังอี้ป๋อ แต่ก็เป็นฉากที่ทำให้หัวใจของฉันสั่นไหวมากที่สุด ยกเว้นครั้งแรก เมื่อหวังอี้ป๋อถอดเสื้อแล้วพุ่งเข้ามาเซียวจ้านก็ยกมือขัดขืนสุดกำลังเป็นครั้งแรกที่เขาใช้แรงทั้งหมดเพื่อปฏิเสธไม่ให้หวังอี้ป๋อเข้ามาใกล้ เพราะเขายังฝังใจกับครั้งก่อนที่แม่ของหวังอี้ป๋อเคาะประตูโดยไม่ได้ตั้งตัว พอรู้ว่านี่คือบ้านของหวังอี้ป๋อ เขาก็อดจินตนาการถึงฉากน้ำเน่า อย่างพ่อแม่ของหวังอี้ป๋อกลับมาบ้านระหว่างทางแล้วจับพวกเขาได้คาหนังคาเขา ทำไมหรอ กลางวันแล้วไง ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่เคยทำตอนกลางวันนี่ หวังอี้ป๋อนอนเอียงตัวมองเซียวจ้าน เสียงพูดปนความน้อยใจและไม่พอใจเล็กน้อย นี่พี่คิดจะเลี้ยงสามีให้เป็นมังสวิรัติหรอ ผมอยากกินเนื้อ สองคืนก่อนหน้า เพราะเกรงใจที่พ่อและแม่อยู่บ้าน ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กันคนละชั้น ถึงแม้ว่าบ้านของเขาจะมีระบบเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าแค่แตะตัวเขาก็อยากจะฟังเสียงหอบหายใจ แต่หวังอี้ป๋อก็ยังเคารพความคิดของเซียวจ้าน จึงอดทนทำได้เพียงแค่ในตอนอาบน้ำ ใช้เสียงน้ำไหลกลบเสียงไว้ แล้วรีบจัดการตัวเองอย่างรวดเร็ว มันเป็นแค่การลิ้มลองเบาๆ ไม่ได้ยินเสียงที่เขาปลดปล่อยความสุขออกมา แล้วก็ไม่ได้ทำให้เต็มที่ สรุปก็คือกินไม่อิ่มนั่นเอง พอพ่อแม่ไม่อยู่บ้านทั้งที เขากลับถูกพี่ชายปฏิเสธ แถมยังปฏิเสธจริงจังอีก ทำเหมือนเขาบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่เต็มใจ ไม่เอาหรอก เขาชอบเซียวเซียวที่เป็นฝ่ายรุกเข้ามาเองเหมือนครั้งแรกมากกว่า ระหว่างที่หวังอี้ป๋อนอนอยู่บนเตียง เซียวจ้านดื่มนมที่แม่ของหวังอี้ป๋ออุ่นมาให้ เซียวจ้านเข้าใจและรู้ดีถึงความรู้สึกของหวังอี้ป๋อ จริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากที่จะสัมผัสอารมณ์แบบนี้ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็พลางคิดว่า แต่ตอนนี้พ่อกับแม่ของหวังอี้ป๋อก็ไม่อยู่บ้าน จะไม่ใช้เวลาระหว่างวันอย่างนั้นหรอ ความคิดสวนทางกันไปมา เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของคนสองคน จากนั้นเซียวจ้านก็ก้มลงจูบหวังอี้ป๋อ แล้วเอื้อมมือไปสัมผัสร่างกายส่วนบนอันเรียบเนียน หวังอี้ป๋อก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แต่เขาก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว จากตรงนี้ไปให้ทุกคนจินตนาการตามที่ตัวเองถนัดนะคะ สรุปในส่วนที่จินตนาการนะคะ ทั้งสองคนรักกันมาก พยายามเพื่อกันและกันเสมอ สอบถามความรู้สึกของกันและกันตลอด อ่อนโยนบ้าง เผ็ดร้อนบ้าง ตามวัยหนุ่มนะคะ ก่อนพ่อแม่จะกลับมาในตอนเย็น หวังอี้ป๋อเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและเครื่องนอนทั้งหมดบนเตียงใหม่ พ่อของหวังอี้ป๋อรู้สึกประหลาดใจแอบกระซิบแม่ว่า โห นอกจากมีภรรยาแล้ว รู้จักทำงานบ้านอีกด้วยนะ ลูกชายคุณ แม่ของหวังอี้ป๋อพยักหน้าตามเขา แต่ในใจรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล ก่อนนอนเซียวจ้านนึกถึงพฤติกรรมของหวังอี้ป๋อตอนกลางวันยิ่งคิดยิ่งรู้สึกแปลกๆเลยถามว่า นายไปเรียนมาจากไหน แอบดูหนังผู้ใหญ่มาใช่หรือเปล่า อ๋อ ผมเรียนมาจากพี่ว่างจี อาเซียนชอบ แล้วเซียวจ้านไม่ชอบหรอ เซียวจ้านไม่ชอบหรอ หืม อีกสักรอบไหม อาตกลงใครกันที่เอาต้นฉบับอาลิ่งแบบไม่เซ็นเซอร์ให้หวังอี้ป๋อดู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งหมดคือแฟนฟิคชั่น แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอื่นใด ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ